ครับเดี๋ยวเราไปวนด้านในก่อนนะครับค่อยออกมาถ่ายรูปด้านนอกนะครับ ไร่นี้ก็มีเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ200 ไร่นะครับของไร่ ไร่นี้ก่อตั้งมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2546 นะครับเปิดให้เข้าชมตอนปีพ.ศ. 2548 ทางไร่นี้จะเป็นองุ่นทานผลสดแล้วก็องุ่นทำไวน์นะครับ องุ่นทานผลสดนี่จะเป็นก้านตัวทีนะครับส่วนองุ่นทำไวน์จะเป็นตรงๆนะครับ องุ่นทานผลสดในไร่ก็จะมีทั้งหมด 11 สายพันธุ์นะครับส่วนองุ่นทำไวน์มี 1 สายพันธุ์นะครับ ด้านหน้าสองฝั่งนี้ก็จะเป็นองุ่นไวน์นะครับสายพันธุ์ชีราสเป็นองุ่นไวน์แดงนะครับ องุ่นไวน์นี้ลูกจะไม่โตนะครับลูกก็จะเล็กเท่าที่เห็นนะครับก็เป็นองุ่นที่มีเมล็ดนะครับ
อยากมาตั้งแต่เด็กๆนั่นน่ะองุ่นน่ะ
การให้น้ำองุ่นจะเป็นสายดำๆที่โคนต้นองุ่นนะครับให้น้ำโดยระบบน้ำหยด ระยะเวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตก็อยู่ประมาณช่วงเดือนมีนานะครับก็จะได้เก็บเกี่ยวผลผลิต ด้านหน้าสีส้มนี่ก็จะเป็นที่หมักไวน์บ่มไวน์นะครับเป็นโรงงานแปรรูปผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับมองไปในเขานี้กำลังจะสร้างเป็นสวนน้ำขึ้นมานะครับมองไปด้านหลังก็จะมีลานคอนเสิร์ตนะครับจะมีคอนเสิร์ตใหญ่จัดขึ้นเดือนมีนานะครับ
อะไร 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 จะจอดก็จอด
ปีหนึ่งองุ่นก็จะออกอยู่2ฤดูนะครับ เป็นฤดูร้อนกับฤดูหนาวนะครับ ส่วนฤดูฝนที่ถ้าองุ่นโดนฝนองุ่นก็จะแตกจะเสียหายนะครับ ทางไร่ก็ไม่ค่อยอยากให้มีองุ่นช่วงฤดูฝนเท่าไหร่นะครับ แต่ทางไร่ก็มีองุ่นให้ลูกค้าได้ชมได้ถ่ายรูปกันตลอดทั้งปีนะครับ โดยทำโรงองุ่นขึ้นมาอยู่ด้านบนนะครับ ด้านบนนี้จะเป็นองุ่นทานผลสดนะครับ เป็นองุ่นสายพันธุ์ป๊อกดำนะครับ ดอกไม้ที่ประดับด้านหน้าที่ถ่ายรูปกันนะครับ ทางไร่ก็จะเพาะพันธุ์ดอกไม้เองนะครับ เดือนหนึ่งก็ใช้ประมาณ 100,000 กระถางนะครับ คำว่าซิลเวอร์เลคก็มาจากอ่างน้ำด้านบนซ้ายมือนะครับ ถ้ามองจากจุดชมวิวลงมาก็จะดูเหมือนเป็นทะเลสาบสีเงินนะครับ จุดชมวิวของทางไร่ก็จะอยู่ตรงวิลเลจสีส้มจุดขายด้านบนนะครับ จุดนี้ถ่ายรูป10 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปจุดต่อไปข้างหน้าอีกนะฮะ
ไปถ่ายรูปไป